วันนี้ลาบไก่กันจ้า เดี๋ยวเอาไก่มารวนกันก่อนนะคะ วันนี้ไม่รู้ว่าจะทำเมนูอะไร เราก็จะมารวนไก่ทำลาบไก่กันจ้า ก็จะเอาไก่ใส่ลงไปนะคะ ไก่บดค่ะ เนื้อ อกไก่บดแล้วก็ใส่เป็น ใบมะกรูดลงไปด้วยค่ะ ประมาณสามใบค่ะ แล้วก็ใส่เกลือนิดนึง มันจะมารวนค่ะ แต่เราจะไม่ให้สุกมากนะคะ เดี๋ยวเนื้อไก่มันจะแห้งเกินค่ะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพักไก่กันไว้ก่อนนะคะ ไปเตรียมเครื่องปรุงกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมเครื่องกันค่ะ ก็มีพริกสดนะคะ พริกสดชี้ฟ้าพริกแดง ประมาณห้าเม็ดค่ะ แล้วก็หอมแดง หอมแขกสามนะคะ แล้วก็ มะนาวค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องกันก่อนนะคะ เตรียมเครื่องกันก่อนจ้า เสร็จแล้วค่ะในส่วนของวัตถุดิบของเรานะคะ ก็จะมีกระเทียมที่เราหั่น เอ๊ะไม่ใช่ค่ะพูดผิด หอมแดง พริก แล้วก็มะนาว แล้วก็ ผักชีเรามีนิดนึงนะคะ เราก็จะใส่แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องปรุงกันเลยค่ะ เครื่องเครื่องปรุงของเรานะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณ สี่อย่างนะคะ ก็จะมีข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่ว พริกผงค่ะ พริกผง แล้วก็ผงชูรสค่ะ แล้วก็น้ำปลาจ้า เดี๋ยวเราไปเตรียม ทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเตรียมทำกันเลยกันนะคะ เนื้อไก่ที่เราเตรียมกันไว้นะคะ พริกผงค่ะ พริกผง เราจะไม่ใส่เยอะเกินนะคะ เพราะพริกอันนี้เผ็ดมากค่ะ หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่ว หนึ่ง สอง สองช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ จะบอกว่าข้าวคั่วแท้นะคะ กลิ่นฉุนขึ้นจมูกเลยค่ะตอนนี้ หอมมากเลยค่ะ หอมจนฉุน ผงชูรสจ้า ผงชูรส นิดนึงพอนะคะ บ้านนี้ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ค่ะ ผงชูรส น้ำปลาจ้า น้ำปลา เราจะไม่ใส่เยอะเกินนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็ม แค่นี้พอค่ะ ต่อไปมะนาวค่ะ มะนาว บีบสดๆเลยค่ะ มะนาวแป้นค่ะ เสียงเล็กน้อย ต่อไปใส่ผักลงไปค่ะ หอมนะคะ หอมกับผักพริก เสร็จแล้วเรามาคลุกกันเลยค่ะ ผักชีหมดนะคะ ใส่แค่นี้ค่ะ หอมข้าวคั่วมากเลยค่ะ ลาบไก่ของเรานะคะ เสร็จแล้วค่ะ จะบอกว่าแซ่บมากๆเลย รสชาติลงตัวค่ะ ฝีมือมาก <laughs> ชมตัวเองค่ะ หลงตัวเองมาก อร่อยค่ะ อร่อย พ่อบ้านบอกอร่อย เสร็จแล้วค่ะ ลาบไก่ของเรา เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วค่ะ ลาบของเราเตรียมทาน วันนี้ไม่มีผักค่ะ ผักหมดตู้ อันนี้เมนูเคลียร์ตู้เย็นนะคะ ทานกับใคร กินกับใคร กินกับมัน เดี๋ยวให้ monmon ชิมก่อนค่ะ นิดเดียว ลาบ <laughs> เขารู้ ไปบายบายสวัสดีครับก่อน
ไปกับได้อะไร
<laughs> ไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ ลาบแสนอร่อย